สงแล้วก็ท่านประสงบุรณภพงนะครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสา,ารคามพักเพื่อไทยวันนี้ก็ขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศออจุดๆในวาระหนึ่งในเรื่องรับหลักการนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการศึกษาคือความสำคัญในการพัฒนาชาติคุณภาพการศึกษาคือความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศประเทศไหนคุณภาพการศึกษาดีก็จะมีเศรษฐกิจมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพร้ะแล้วการศึกษาคือหัวใจของชาตินะครับแต่ยังไงครับท่านประธานประเทศไทย ทำไมเราสู้ประเทศอื่นด้านการศึกษาไม่ได้คะแนนโอเน็ตคะแนนพิซซ่าของเราทำไมสู้ประเทศอื่นไม่ได้ทำไมสิงคโปร์ญี่ปุ่นและประเทศจเจริญแล้วเนี่ยเขามีคุณภาพการศึกษาที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมาคิดกันนะครับว่าพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้จะสามารถทำให้เด็กเราเก่งดีมีความสุขและการศึกษาของไทย มีความเจริญขึ้นได้หรือไม่การศึกษาที่ดีเด็กต้องดีมีคุณธรรมเด็กเก่งดีมีความสุขมีวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริตท่านประธานครับมีภาคีเครือข่ายสมาคมผู้ปกครองครูและบุคลากรทางการศึกษาผมเชื่อมั่นครับว่าทุกจังหวัดได้มาพบกับสสนะครับ ผมเช่นกันนะครับคืออาคีเพื่อข่สมาคมผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดมหาสา,ารคามนำโดยท่านสมศักดิ์ภูมิทองพอพื้นที่เขตการศึกษาประถมศึกษามหาสา,ารคามเขตหนึ่งและคณะนะครับเขาไม่สบายใจนะครับในพรบการศึกษาซึ่งก็ติดที่โชคดีนะครับว่ารัฐบาลก็ไวตัวทันแล้วก็ถอนออกแล้วก็มีการปรับปรุง แก้ไขในฉบับที่ส่งมาวันนี้นะครับเขาไม่สบายใจเรื่องวิชาชีพครูต้องเป็นวิชาชีพชั้นสูงใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูถูกเปลี่ยนเป็นใบรับรองคุณภาพความเป็นครูซึ่งจะส่งผลต่อการได้รับเงินค่าวิทยาฐานะซึ่งเขาก็กังวลแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาต้องกำหนดชื่อให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนผู้ในการเป็นครูใหญ่นะครับซึ่งถือว่าไม่เป็นสาระไม่เป็นหัวใจในการที่จะปฏิรูปการศึกษาเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการด้อยค่าลดเกยียรติศักดิ์ศรีความเป็นครูและวงการการศึกษาท่านประธานครับพรบฉบับนี้จะช่วยในการปฏิรูปการศึกษาอย่างไรให้คนเก่งดีมีความสุขและสามารถจะสร้างชาติได้ ซึ่งประเด็นหลายๆประเด็นเนี่ยเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้วนะครับผมมีประเด็นที่จะเสนอนะครับก็คือว่าการบริหารการจัดการการศึกษาไทยเนี่ยมีปัญหานะครับการบริหารทรัพยากรมีปัญหานะครับงบเงินมาโรงเรียนน้อยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทาให้คุณภาพการศึกษาเราไม่ดีนะครับ เราจะทํำยังไงครับที่จะลดความเหลื่อมล้ําสร้างโอกาสสร้างคุณภาพการศึกษาให้ได้นะครับท่านประธานครับองค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจ OECD นะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่มีคุณภาพนะครับได้ศึกษาไว้ว่างบการศึกษาประเทศไทยเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ5%ของ GDP ถือว่าสูงถ้าเทียบเข้ากับประเทศ OECD เหมือนกันนะครับ เวิร์แบงค์ได้รายงานในปี61นะครับว่าประเทศไทยมีงบการศึกษาเป็นอันดับสองของโลก17.2%ของงบประมาณนะครับเราใช้งบประมาณมากเมื่อเทียบกับงบประมาณประเทศแต่ทำไมคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยยังไม่ดีขึ้นคะแนนโอเน็ตคะแนนพิซ่าก็ยังต่ำลงอย่างต่อเนื่องและไทยยังมีความเหลื่อมล้ําทางการศึกษาสูง เขาสรุปว่าเราบริหารจัดการทรัพยากรไม่ตรงจุดนะครับแล้วก็ผลการวิจัยของกองทุนเพื่อการศึกษาเพื่อการเสมอภาคเนี่ยสรุปว่าเงินไม่ถึงเด็กนะครับเงินไม่ถึงโรงเรียนนะครับแล้วก็เสนอแนะว่าปฏิรูปกระบวนการการจัดการงบประมาณเพื่อความเสมอภาคนะครับนี่คือหัวใจนะครับที่ผมจะพิปรายในวันนี้นะครับซึ่งถ้าเราปฏิรูปด้านนี้ได้นะครับ ก็จะทําให้เรารู้เป้าหมายทั้งด้านความมีประสิทธิภาพความเสมอภาพจะช่วยให้เด็กและโรงเรียนได้รับจัดสรรทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับซึ่งเด็กจะมีแท็บเบตเด็กจะมีอุปกรณ์ช่วยในการศึกษาได้อย่างเต็มที่นะครับนักเรียนมีความพร้อมครูได้รับการสนับสนุนทุกด้านไม่จะเป็นขวัญกําลังใจความก้าวหน้าอุปกรณ์การเรียนโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัย ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งกายภาพสติปัญญาและคุณธรรมนะครับแต่ตอนนี้นักเรียนครูและโรงเรียนมีความขาดแคลนนะครับมีงบมาจํากัดนะครับก็เป็นที่เหมือนกับที่อื่นก็คือว่าเราก็คงทําผ้าป่าโรงเรียนต่อไปนะครับเพราะว่าฉบับนี้ไม่มีความชัดเจนด้านการจัดการด้านงบประมาณนะครับซึ่งเราอาจจะมี เขียนไว้อย่างสวยหรูไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสมอภาคนะครับเรื่องครูนักเรียนต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริมแต่เราจะทําได้ไหมถ้าไม่มีขบวนการไม่มียุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการด้านงบประมาณที่ชัดเจนนะครับเราจะต้องลดส่วนกลางนะครับเขาบอกว่ากระทรวงการกระทรวงศึกษาประเทศไทยเนี่ยเป็นกระทรวงศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทำไมเราจะลดส่วนกลางลง ไปเพิ่ม,มงบประมาณในส่วนของโรงเรียนของนักเรียนของครูนะครับนี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีความชัดเจนในพรบการศึกษาฉบับนี้นะครับก็ต้องบอกว่าประเทศไทยการศึกษาคือหัวใจในการพัฒนาคนพัฒนาชาติครูพังประเทศรอพรบฉบับนี้แต่พรบฉบับนี้นะครับยังมีข้อบอกพร่องยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขอีกมากมายนะครับแล้วก็หวังว่า เรื่องของยุทธศาสตร์ในการที่จะบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นเพิ่มอีกหมวดหนึ่งตอนนี้เรามี12หมวดผมอยากให้เพิ่มยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีคุณภาพเพื่อให้การศึกษาไทยเจริญก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านกิติศักดิ์ต่อไป